Mueve la cabeza.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการต่อสายไฟเข้าสวิตช์กับไฟสปอตไลท์นะครับ ในส่วนของสวิตช์ที่ผมจะมาสอนต่อในวันนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ของโดมิโน3 สเต็ปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาไล่แต่ละสีนะครับ ว่าเข้าสายเส้นไหนนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ เป็นสวิตช์ไฟต่ำให้ต่อเข้ากับสายเส้นสีเหลือง ส่วนเส้นสีดำให้ต่อเข้ากับเส้นสีแดง ในส่วนของไฟสปอตไลท์นะครับ มี 3 เส้นก็คือเส้นสีดำเส้นสีเหลือง แล้วก็เส้นสีแดง เอาเส้นสีดำนะครับ ต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ ส่วนเส้นที่เหลือนะครับ ให้ต่อเข้ากับสวิตช์ที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนั่นเอง ต่อมานะครับ สายสีน้ำเงินของสวิตช์ให้ต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่แบบนี้ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณในคลิปเลย ต่อมานะครับ เรามาลองเปิดไฟกันเลย อันแรกนะครับก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นไฟสูงนะครับ ถ้าหากชอบนะครับ รบกวนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ